สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆห้องกล้วยน้ำว้าที่น่ารักทุกคนนะคะเป็นยังไงคะคลิปแรกนะคะที่คุณครูส่งไปนะคะเรื่องขั้นตอนการล้างมือนะคะคุณครูขออนุญาตถอดแมสก่อนนะคะเด็กๆนะคะ คลิปแรกที่คุณครูส่งไปเป็น ขั้นตอนการล้างมือที่ถูกวิธีเด็กๆคงปฏิบัติได้ถูกต้องนะคะวันนี้เจอกับครูเป็นวันที่สองคือวันอังคารที่สิบสองเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะคลิปที่สองแล้วนะคะที่ครูมาเจอกับเด็กๆวันนี้นะคะคุณครูจะมาแนะนำเด็กๆนะคะเกี่ยวกับอาชีพและการแต่งกายนะคะดังตัวอย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะคะอาชีพคือหน้าที่ของคนทุกคนในสังคมและทุกคนก็ต้องมีอาชีพนะคะอย่างเช่นเด็กๆก็เหมือนกันเด็กๆก็มีหน้าที่หน้าที่ของเด็กๆก็คือเรียนหนังสือถ้าจะบอกว่าอาชีพนะคะของเด็กๆคือเป็นนักเรียนก็พูดได้นะคะอาชีพที่ครูจะแนะนำให้กับเด็กๆนะคะที่เด็กๆทุกคนเนี่ยรู้จักนะคะในอาชีพแรกตามตัวอย่างที่ครูยกตัวอย่างให้นะคะอาชีพแรกคืออาชีพอะไรนะคะเด็กๆอาชีพครู นะคะ อาชีพครูดูลักษณะการแต่งกายของอาชีพครูนะคะคุณครูจะแต่งกายด้วยชุดที่สุภาพและเรียบร้อยนะคะและอีกอาชีพหนึ่งนะคะที่ทุกคนรู้จักนะคะดูจากชุดนะคะคืออาชีพหมอนะคะคุณหมอนี่จะใส่เสื้อกาวน์เนี่ยสีขาวนะคะหมอแล้วก็อาชีพต่อไปนะคะที่เด็กๆจะรู้จักสังเกตได้จากการแต่งกายนะคะคืออาชีพอะไรนะคะ ตำรวจใช่ไหมคะเด็กๆตำรวจจะแต่งกายด้วยชุดสีกากีหรือชุดสีน้ำตาลมีหมวกนะคะและก็ สิ่งที่เด็กสนใจคืออะไรนะคะปืนตำรวจมีปืนด้วยนะคะต่อไปต่อไปคืออาชีพอะไรนะคะเด็กๆทหารนะคะทหารจะแต่งกายด้วยชุดลายพรางสีเขียวนะคะมีหมวกแล้วก็มีปืนเช่นเดียวกันค่ะในทุกอาชีพนะคะเด็ก สามารถที่จะเป็นได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะวันนี้นะคะคุณครูนะคะ อยากจะให้เด็กๆตอบนะคะว่าโตขึ้นเนี่ยเด็กๆอยากจะเป็นอะไรแต่เด็กๆไม่ต้องตอบครูในวันนี้นะคะเด็กๆสามารถตอบครูในวันพรุ่งนี้ได้นะคะอันนี้ไม่ใช่การบ้านนะคะแต่อยากให้เด็กๆไปคิดว่าโตขึ้นเด็กๆอยากจะเป็นอะไรยังมีอาชีพเยอะแยะเลยในสังคมนะคะที่เด็กๆสามารถประกอบอาชีพได้บางคนอาจจะรู้ว่าโตขึ้นอยากจะเป็นอะไรแต่บางคนไม่รู้นะคะสำหรับครู ตอนเล็กๆครูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโตขึ้นเนี่ยครูอยากประกอบอาชีพอะไรแต่ว่าปัจจุบันคุณครูก็มีอาชีพเป็นครูที่มีหน้าที่สอนเด็กๆนะคะ แล้วก็สำหรับพรุ่งนี้นะคะถ้าใครตอบได้ว่าตัวเองอยากจะประกอบอาชีพอะไรสามารถที่จะอัดคลิปส่งมาให้คุณครูนะคะตอบคุณครูได้เลยหรือว่า ส่งมาในไลน์ว่าโตขึ้นอยากจะประกอบอาชีพอะไรนะคะแต่ว่านะคะบางคนอาจจะคิดไม่ได้ไม่เป็นไร นะคะ เด็กๆลองไปฝึกดูนะ หรือว่าเด็กๆลองไปถามตัวเองดูว่าเด็กๆชอบทำอะไร เริ่มแรกถ้าเราชอบทำอะไรเราก็ฝึกสิ่งนั้นๆ แล้วก็สนใจในสิ่งนั้นๆ บางทีพอโตขึ้นเนี่ยเด็กๆจะรู้ว่า โตขึ้นแล้วเด็กๆอยากจะประกอบอาชีพอะไร ถ้าเด็กๆไม่รู้ในวันนี้ว่าโตขึ้นในจะประกอบอาชีพอะไรก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ผิดนะคะ ลองค้นหาตัวเองดูว่าตัวเองชอบอะไรนะคะ อยากจะทำอะไร เราก็ไปเรียนรู้ในสิ่งนั้นๆ และมีอาชีพอีกหลายอาชีพนะคะ นอกจากอาชีพครู หมอ ตำรวจ พยาบาล นะคะ อาชีพนักบิน นะคะ อาชีพช่างนะคะ ช่างยนต์ ช่างไฟฟ้า นะคะ ถ้าบางคนอาจจะชอบซ่อมรถนะคะ ต้องไปเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพช่าง หรือเป็นแอร์โฮสเตสนะคะ เป็นแม่ค้า สามารถเป็นได้หลายอาชีพเลย เด็กๆลองไป ลองไปคิดดูนะคะว่า เด็กๆชอบอะไร แล้วค่อยตอบคุณครู นะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูแนะนำเรื่องอาชีพและการแต่งกายเพียงแค่นี้นะคะ เด็กๆลองสังเกตดูด้วยนะว่าอาชีพแต่ละอาชีพเขาแต่งกายยังไงนะคะ แล้วพบกับครูใหม่ในคลิปต่อไปนะคะวันต่อไปสำหรับวันนี้นะคะครูฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ